เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับอยู่ที่ร้าน ลาบซำเหนือสองเวียงจันทน์นะครับมีอาหารอร่อยๆหลายอย่างนะครับแนะนำครับ ผัดผักบุ้ง ลาบซำเหนือ กะเพราเป็ด แล้วก็ไส้อั่ว แล้วก็เป็นผักเครื่องเคียงนะครับ แล้วก็เป็นข้าวผัดนะครับ คลิปนี้ผมคงจะชิมให้ดูสองสามคำแล้วก็ตั้งกินไปยาวๆนะครับ ขอชิมให้ดูอันแรกนะครับคือลาอันนี้คือเป็นไส้อั่ว จริงๆแล้วผมชิมไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับอร่อยแล้วผมก็ชอบมากมัน มันจะออกข้นๆเป็นไส้อั่วของเวียงจันทน์นะ มันจะออกข้นๆอ่ะเหมือนกับ เดี๋ยว เจอทรายครับ ทราย ขอโทษครับ เจอทรายออกไปแล้ว กินมาหลายคำเพิ่งเจอเอาใหม่ดิแก้ตัวครับ นี่ครับเป็น ไส้อั่วของ เวียงจันทน์นะอยู่ที่ร้านลาบซำเหนือ อร่อย มันออกแบบ ไม่เหมือนไส้อั่วบ้านเราอ่ะมันออกมาเป็นแบบ ข้นๆ แล้วก็ นี่ครับเป็น เป็ดผัดกะเพรานะครับคือที่เวียงจันทน์เนี่ยเขากินเป็ดร้านขายเป็ดมีเยอะนะครับ ผมเลยสั่งเป็ดผัดกะเพรามา ชิมดูแล้วอร่อย ก็อาหารที่คาดไม่ถึงที่ผมว่าคุณยังไม่เคยกินหรอกนะครับ คือข้าวผัดเป็ดนะครับ คือทุกร้านก็มีเป็ดเนี่ยเวลาถามว่ามีข้าวผัดอะไรบ้างเขาอาจจะบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่ามีข้าวผัดเป็ดนะครับผมก็เลยลองสั่งมาชิมดู แต่ที่นี่เขาให้น้ำจิ้มมาผมไม่แน่ใจว่าน้ำจิ้มอะไรนะผมลองกินข้าวผัดเพราะว่าผมชอบกินข้าวผัดที่ใส่อะไรเปรี้ยวๆลงไปนิดนึงครับ ข้าวผัดเป็ดเวียงจันทน์ครับ อืม อืมสุดยอดจริงๆครับอร่อยครับ แล้วก็จริงๆไม่พูดเล่นมัน ลองเอาข้าวผัดนะครับแล้วก็ใส่ น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปมันเหมือนกับ อารมณ์ไปเที่ยวทะเล เที่ยวทะเลเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยสั่งอาหารทะเลเต็มโต๊ะเลยครับแล้วสั่งข้าวผัดข้าวผัดปูมาหรือข้าวผัดกุ้งมา เราจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดไปบนข้าวผัดอารมณ์นั้นเลยครับแต่ว่าเป็นเป็ดนะอร่อย อ่ะคนก็มานั่ง ชื่อ channel คุณชื่ออะไรนะ
ที่มันอยู่ใต้
ไม่เออแซอะไรชื่ออะไร ชื่อที่ชื่อ channel เนี่ย คือยังไม่ได้ตั้ง
ที่มันอยู่ข้างใต้ใต้วิดีโอ
มันจะเป็น youtube dot com slash อะไรสักอย่างเนี่ยยังไม่มียังไม่ตั้งเดี๋ยวบอกวิธีการตั้งให้ เวลาจะแนะนำมันได้ง่ายๆเมื่อเราบอกว่า channel อย่างคุณเอ่อ youtube dot com slash MrHotsia อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันตั้งได้คุณยังไม่ได้ตั้ง
ยัง
อืมเดี๋ยวต้องไป
ผมยังไม่ได้ตั้งเหรอพี่
ไม่รู้ว่ามันเป็นชื่อนั้นหรือเปล่าที่คุณตั้ง
อ๋อไม่ไม่มันมันยังไม่ตั้งครับมันจะเป็น YouTube เอ่อ YouTube แบบคอมแล้ว slash ตัวอะไรไม่รู้
เออ
Y N M K
เดี๋ยวไปตั้ง เราแนะนำแนะนำมันไม่ได้ งง วันนี้มากับน้องอูครับ เขาทำ YouTube อีกตัวหนึ่ง นะ แต่ว่ายังไม่มีชื่อเดี๋ยวมีชื่อแล้วผมบอกวันหน้า
ใช่พี่ของผมมันจะเป็น YouTube slash Y M K เป็นตัวอักษร
ไม่ไม่อร่อย
อะไรพี่ ไม่อร่อย
พูดแทรกเลย
พี่ต้องผ่านเป็นร้อยคลิปเลยเหรอพี่ถึงจะมือแบบว่า
อืม รู้ว่า
นิ่ง
ทีแรกไม่รู้ กล้องยิ่งเบาอ่ะ มันจะไม่นิ่ง กล้องยิ่งหนักจะนิ่ง อ่านไม่ถึงถ้าเกิดคุณรู้ทันนะแต่เห็นเมื่อกี้ไม่ปล่อยเยอะปล่อยเยอะไป ประมาณนี้ครับ คุยกันไปอะไรไป ห้านาที ผมคงจะเพิ่มไส้อั่วอีกสักหนึ่งนะครับแล้วก็กะเพราเป็ด วันนี้เป็นวัน เลี้ยงต้อนรับ น้องเข้ามาแจมทริปด้วย จริงๆนี่ไม่รู้ว่าจริงๆถ้าเกิดรู้วันนี้ว่าใช้ชื่ออะไรนะบอกได้เลยนะ แต่มันมัน ไม่มีชื่อ channel ที่เป็นภาษาไทยไงต้องมีชื่อ channel ที่เป็นภาษาไทยถึงจะรู้
ไม่มี
ต้องไปตั้งก่อน